สวัสดีค่ะ ก็ขับรถมานะคะ เฮลซิงกินะคะ เฮลซิงกิที่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่อยู่ห่างจากเอสโตเนีย เมืองทาลลินประมาณ 90 กิโลเมตรนะคะ เราจะมาขึ้นเรือนะคะ ขึ้นเรือโดยสารไปเอสโตเนียนะคะ ก็คือ เรือก็จะไปกลับทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ว่าจะข้ามฟากไปเอสโตเนียนะ คนที่เขาข้ามฟากไปเอสโตเนียไปเที่ยวไปทำงานไปธุระอะไรเงี้ย เขาก็ข้ามฟากทุกวันแหละ เออ แต่เราเนี่ยเราไม่ได้นั่งเรือข้ามฟากนะคะ เรานั่งอยู่บนเรือ จุดมุ่งหมายที่นั่งบนเรือก็คือมาซื้อของสินค้าปลอดภาษีนั่นเองค่ะ